ความสำเร็จไม่เคยมาเอง มันต้องถูกสร้างขึ้นด้วยความพยายามและความตั้งใจเรา ลองนึกถึงการฝึกซ้อมเพื่อแข่งขันกีฬา ถ้าคุณอยากเป็นนักกีฬาที่เก่ง คุณจะไม่สามารถนั่งรอให้รางวัลเข้ามาหาคุณได้ คุณต้องลุกขึ้นไปซ้อม วิ่ง ฝึกทักษะ และรับมือกับความเหนื่อยยากที่ตามมา ถึงแม้ซ้อมทุกวันจะเหนื่อยจนไม่อยากลุก แต่ถ้าคุณมีความตั้งใจจริง ความสำเร็จที่รออยู่ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมอีกหนึ่งตัวอย่างที่เห็นได้ชัด คือการทำอาหาร ถ้าคุณอยากจะทำอาหารจานโปรดให้อร่อย คุณต้องลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้ง บางทีคุณอาจทำออกมาแล้วไม่เข้าท่า หรือเกลือมากไป แต่การทำซ้ำทำให้เราพัฒนาทักษะ จนในที่สุดสามารถทำอาหารที่อร่อยได้ และนั่นคือความสำเร็จที่เกิดจากความพยายาม ในชีวิตเราทุกอย่างที่มีค่าต้องการเวลาและการทุ่มเท ไม่ว่าคุณจะอยากเรียนจบในระดับสูง หรือสร้างธุรกิจให้เติบโต สิ่งเหล่านี้ต้องการการทำงานหนัก ความเสียสละ และการเผชิญหน้ากับอุปสรรค อย่าลืมว่าความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชค แต่เป็นผลของการเดินหน้าต่อไป แม้จะเจอกับความล้มเหลวตามมา จงยืนหยัดและมุ่งมั่นต่อไป คุณมีความพยายามในการทำสิ่งใดเพื่อจะประสบความสำเร็จบ้าง แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ